เขาข้าวขาวหรือข้าวซ้อมหรือข้าวซ้อม
ข้าวขาวก็ขัดได้โรงสีเราก็ขัดได้
หมายความว่า
แต่ว่าเราจะเอาข้าว
คือทางกทมเขาต้องการเราก็ต้องไปส่งเขา
ถาม
ก็ไม่ไรเรา จะสีขาวขาวไปก็ได้สีขาวกล้องก็ได้ไม่ไร สีขาวขาวเราก็ได้ลำของเราดีๆ
อ๋อ
สีขาวขาวเราก็ได้รำของเรา เอาข้าวส่งให้เขาไป เราก็ได้รำ
ก็แล้วแต่เขาต้องการข้าว
เราถ้าเราไม่ขัดออกมันก็เป็นข้าวกล้อง ถ้าเขาต้องข้าวขาวก็เอาขัดข้าวขาวให้เขาเราก็ได้รำ
เดี๋ยวทางนี้ทางบ้านลาดก็จะมีบางส่วนก็ส่งไปกัน
ตกลง15หรือ20
อะไรนะคะ
จะกำไรได้15หรือ20
ถ้ารถเราอ่ะเที่ยวนึงก็ได้15 ตันค่ะ
นั่นแหละ
เพิ่มประสานตรงไป
ให้เป็นขัดกำไรอยู่แล้ว
ใช้ผ้านี้
15 หรือ 10 ตันไม่รู้ลองถามเขากี่รอบ
ไม่เป็นไรเนี่ยถ้าไม่ตังค์เลยบอกพ่อ
เดี๋ยวอาเปิ้มก็บอกเขาจะบอกไปทางเครือข่ายต่างๆด้วย ช่วยกัน
ไม่เลย
ต้องอีก
ใช่ร่วมมือ
หลายเที่ยวแล้วไม่ได้
เลยฮะ ให้มันรู้สึกว่าคนจนจะเลี้ยงมันจะต้องเป็นคนการช่วยคนด้วย
บ้านลานต้องสีให้ไหมคะ
เดินอยู่นี่
บ้านลานต้องสีให้ไหมคะ
เอา เวลาก็ต้องเอาด้วยที่
อ๋อตกลงเอาข้าวขาวหรือข้าวซ้อม
เอาไงดี
ก็เป็นจากมันลาดนี่แหละเข้ามา
เครดิตแล้ว
ข้าวซ้อมก็ได้นะคะข้าวซ้อมของบ้านลาดนะหอมข้าวซ้อมนี่
จากบ้านลาดนี่แหละ
ตันดีคะ
มาเลย
ก็ถามเขาดูธนูถามเขาดู นะบอกมาเอากี่ตันบอกว่า
น่าจะทยอยไปเนาะ
ทยอยดีกว่า
ทาง เพิ่มเขาก็เขาคงช้ากว่าเรา เราน่าจะไวกว่า เพิ่มเขาแบบเขาขอทางเครือข่าย ทางเราน่าจะไวกว่า
จะได้ติดต่อกันก็ได้เชื่อมโยงถามเพิ่มทำอะไรมันรู้ทั้งหมดเลย
อ๋อโอ้โหเอารถใหญ่เลย
อะไรนะคะ
เอารถใหญ่เลยฮะ
อ้าวรถใหญ่ของใหญ่มันต้องใหญ่ดิ
รถเล็กถ้ารถเล็กก็ครั้งละ2 ตัน
จะได้เริ่มขอเสนอว่าอยากให้ทางบ้านลาดคุยกับพี่แซมค่ะ
เดี๋ยว
เราจะ
อ๋อคุณแซมใช่ไหม
กำลังคุยไง
จะได้
เดี๋ยวไปเหลือไปค้าง
เขาจะ
ที่ไหน
อยากได้ของใหม่ ของเราดี เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวไปลอง
เนี่ยมันเยอะ แซม มาดินไทยพูดนะ แซม มาอยู่กับพ่อท่านเนี่ยได้ยินข่าวว่าทางกทมเขาขอข้าวเหรอ
ไม่มีนะขอข้าวมีแต่ขอไข่ขอขวด
ขอใหม่นะคะมีขอ
นะครับ เขาก็เลยขอ สนับสนุนไปทางวัดให้ช่วยจัดสถานที่นะครับวัดอินเขาก็รับจัดสถานที่ ตอนนี้พวกไอ้สิ่งของพวกหมอนพวกมุ้งเขาก็ไปขอตามที่ต่างๆครับ ตอนนี้ก็เหลืออาหารก็เลยขอข้าวเรา <laughs> อีก2 วันเขาบอกว่าอีก2 วันก็ได้ช่วยพิจารณาหน่อยว่า ควรจะ มอบให้เขาเท่าไหร่ก็แล้วแต่
เท่าไหร่
แล้วแต่เรานะครับ
จะเอากี่ตันว่างั้น
อ๋อผม
ขอเป็นข้าวสารใช่ไหม
ข้าวสารนะครับเดี๋ยวเขาไปหุงกันเองนะครับ
อาแซมลอง
ข้าวสารขาวใช่ไหม
ราคาเท่าไหร่เพราะว่า
ขาวหรือข้าวกล้อง
ไปจากอุบลนะ
อ๋อจากบ้านลาดไป ได้ครับได้
ต้องการมากน้อยแค่ไหน
รถคันรถ
มันได้เป็น10 ตันน่ะ
เยอะแล้วมั้ง
ก็ไม่น่าจะเยอะ
ของเราจะมีเคยแหด้วยมีเคยแหเราถามเขาเลยเขาจะเอาข้าวขาวหรือข้าวกล้อง เราทำ เขาจะเอา ข้าวสารนี่แหละมันขาวขาวหรือกล้อง
ข้าวสารข้าวกล้อง ข้าวสองมือ
เราก็จะทำไปให้
เอาหมด เอาทุกอย่าง อันนี้ถ้าเอาไปเยอะมันมีที่เก็บเปล่าเอาไป10 ตันอ่ะ เราจะทยอยไปไหมถ้า อาจารย์ลองประสานดู
เพราะว่าคนที่อยู่ในวัดเนี่ยก็ไม่น่าจะเยอะมากนะครับเพราะว่าที่เขาก็จำกัดรักษาระยะห่างด้วย
บอกมาเท่าที่ต้องการจะแจ้งความจำนงมา คิดว่าเรา support ได้ไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ก็มา
ได้ครับได้ครับ
เพราะนั้นเราก็ส่งจากบ้านลาดไปเลย ที่วัดอินเลย
มันเป็นเวลาได้เป็นโอกาสที่เราจะได้ทำงานจะได้ กอบโกยกุศลเนี่ยกอบโกยกุศลเต็มที่เลยแล้วก็ กอบโกยบุญด้วย ถ้าเราเองเราได้แหมนี่จะได้ละลดกิเลสเนี่ยโอ้โห พวกหวงแหนจะได้ ดิ้นพลาดพลาดพลาดด้วย
ครับ
มีอีกทางหนึ่งนะ อาแซมเมื่อกี้ประสานไปทางอาเปิ้มด้วยอาเปิ้มเขาก็จะบอกเครือข่าย ทีเพราะนั้นอาจจะไม่ใช่เที่ยวเดียว
ใช่มันถึงเวลานี้มันควรแบ่งปันกันกินอย่างยิ่ง
เขาดูประเมินเขาคงไม่ใช่แค่อาทิตย์เดียวจบหรอกมันต้องอีกนาน
เอามาเลยของเรามีเคยแหมีอีกเคยแหเดี๋ยวเอาเคยแหมาแล้วก็
พ่อครูคะถึงแม้เราขายแต่ว่าเราก็ขายราคา
ใช่ ใช่ก็ถามเขา
เดี๋ยวก็มาสีเลยสี
ขายราคาแบบ
ดูที่นี่ลงสีบักใจเลยนิ่งๆอย่างนี้ไม่ได้ทำงานนั่นหน่อย
อาทิตย์ละครั้งหรือว่ายังไงก็ว่ามา
ได้ครับได้ครับ
ถ้าทยอยไปก็จะได้เที่ยวละสอง
ไปก็จะได้ข้าวใหม่ๆ
เดี๋ยวเพิ่มมาจะ
แต่วันนี้มันอะไรเนี่ย
โดยตรงนะ
นี่เทศเลย
วันศุกร์
ศุกร์ก็โอเซ่
เดี๋ยวปฏิโมกข์ใหม่
ศุกร์ที่9เนาะใช่ไหม
เฮ้ยปฏิโมกข์กี่โมงเนี่ย
3 โมง
โอ้เดี๋ยวก็ต้องกลับไปปฏิโมกข์กันนะ2 โมงจะ3แล้วเนี่ย
โมง
โอ้ยว่าจะวิ่งไปดูวิ่งไปนู่นวิ่งไป ปูดปลาขาวหน่อย
4 โมงเย็นค่ะ
มา3 โมงไปก่อน
กุดปลาขาวไปดูได้ครับไปกลับมาได้ครับไม่ยากหรอก
เรื่องแจกพวกเราคึกคัก
ตื่นเลย
มันเป็นเรื่องสนุกของพวกเราไง
สนุกว่าเลยได้ยินแล้วคึกคักกันมาก
เรื่องไปแจกแล้วมันสนุก
เรื่องขายนี่เงียบ
ถ้าขายก็ไม่จะฮือฮาอะไรถ้าแจกก็โหคึกคักคึกคัก ตื่นเต้วตื่นเต้ว
ขวานะครับ
ไปดูถนน
ไปกุดปลาขาวไปทางโน้นที่ไหนเรากุดปลาขาวทางโน้น
เราจะไปดูถนนไงว่าเขาปูมาถึงไหนแล้ว
อ๋อไม่มีนะ เราเท่าเดิมอ่ะ
มีทางปูนแล้วค่ะ
เขาเป็นทางปูนแล้ว
ไอ้ทางปูนก็ไอ้ที่มันคดๆมาที่เราไปทำนั่นแหละ เมื่อวานเพิ่งไป ตรงบ้านตรงทำโมมาต่อ แค่นั้นแหละ ก็ขยายข้างให้มอไซค์
ได้มา
เมื่อก่อนในถนนมันแคบมัน สวนไม่ได้ฮะ ก็เลยปลูก
ไม่ได้มานาน
นี่ไงเขามาถึงนี่
โอ้มาถึงนี่แล้ว นี่มาถึงนี่แล้วโอ้โหดูดินะ กว่าจะถึงเรานะโอ้โหปลายหาง เศษหาง
เนี่ยมีเศษ
โอ้โหมาถึงนี่แล้วเว้ย ก็ไวดีเหมือนกันเนาะ
5 เมตรนะเนี่ย
ดูป้ายหน่อยครับ
ข้างละ5นะ
สี ไม่ถึง5หรอก ไม่มันไม่ถึง4หรอก3กว่า3 ครึ่ง
7 เมตร
3 ครึ่ง
แต่ขอบนี่ไม่มีหลายทางเลยเนี่ย
เอ๊ะอาจจะถึง4นะเนี่ย
817
อาจจะถึง4อาจจะถึง4เมตรถ้า4 เมตรก็โอ้โห8 เมตรแล้วเนี่ย
800 เมตร
8 เมตร
กว้าง7 3
โอ้ 7ฮะ
5กว้าง7 เมตร
กว้าง7 เมตรเหรอ
3.5
ระวังรถ
3 ครึ่ง
โอ้
ระยะทาง 817.5 เมตร
ดีจังเลยเว้ย ไม่ได้มาซะนานโอ้โหเจริญ
งบประมาณ2.2 ล้าน
มันน้อย
งบประมาณปี62
เอาดูที่2 ปีมันจะ แตกเขิบไหม2 ปีจะแตกเขิบไหม
โอ้ยงัวนี่เหยียบก้อนนั่นน่ะ
แล้ว ไม่ได้มานานมาก
มาตั้งแต่ข้างเจ๊เอียวอยู่อ่ะ
เป็นสีฟ้าเลย
เจ๊เอียวตายแล้วไม่ได้มาเด้อไม่ได้มาดู
หมดแล้ว
เดี๋ยวกลับไปเขาให้กักตัวนะคะ
ไปของนอกเขต ไปคนสีวัน
งั้นกลับมางี้ก็ได้
เป็นที่เสี่ยง
โอ้
กลับมางี้ก็ได้
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวไปถึงโบสถ์คิดอะ
โน้นไปถึงถนนนั่นแหละกลับที่ถนน
สโมสรฟุตบอล
มีถนนมีถนนมีถนน
นี้ด้วยนะคะ
เห็นเขาขยายอยู่ถนนนี่ตรงนั้นโอ้โหจกหลอกแค่นี้โอ้โห วิ่งจะตกวิตกแล้ว เขาขยายแล้วสิทาง
ที่คนกวาดสะอาด
โอ้โหนี่ป่าทั้งนั้นเลยนะเนี่ยโอ้โหเทปูนี่อย่างดีเลย
ไม่มีรถวิ่ง
โอ้ยไม่มีรถ
รถมันก็เลยไม่แตกเพราะว่าไม่มีรถวิ่งไง
ป่าทั้งนั้นเลยเนี่ยไอ้ว่าเทปูนให้ซะอย่างดี
ติดโควิดถนนแล้วสบายเลยไม่
โอ้โหดูที่เนี่ยยาวเย้ยเลย
ไม่มีน้ำหนักเลยเนี่ยสบายสบาย
โอ้ยนี่
เลยนะ
ตีแบดมินตันกลางถนนนี่สบายเลยเนี่ย ตีเทนนิสตรงนี้ถนนได้เทนนิสถนนได้สบายเลย โอ้โห
ขยายนิดนึง
กว้างแล้ว
ไม่ก็กว้างนิดนึงไอ้กว้างขึ้นเนี่ยกว้างแต่ก่อนนี่ จะลองนิดเดียวเนี่ยโอ้ยนี่ 3-4 เมตรโอ้ยกว้างแล้ว แต่ก่อนนี่จะนิดเดียวโอ้โห
ของเก่าอันนี้ของเก่า
นี่แต่ก่อนเท่านี้เท่านี้ โอ้ยนี่เขาขยายข้างทางไปไหลทางไปอีก2ข้างเมตรกว่าไปกว่า2ข้างแล้วก็เมตรไป นี่ยังเนี่ยนี่ของเก่าเลยนี่ขยายไปนิดหนึ่งขยายไหลทางไปเมตร โอ้ย
ถนนนู้นเป็นตรงนู้นเราขยายไม่ได้
เดี๋ยวไปแยกถนนใหญ่เลยเดี๋ยวแยกถนนใหญ่เขา กลับถนนใหญ่
ติดบ้าน
นี่ไงปีนถนนใหญ่นี่กลับเลยกลับถนนใหญ่
อันนี้เก่าแล้วของงบใหม่ได้แล้วนี่มันเก่าหมดแล้ว
โอ้อ้าวก็ยังดีนี่ไม่งั้นโอ้โหปีนอยู่งี้เลยนี่ได้กว้างขึ้นเยอะ ได้ขอบขึ้นมา ที่จริงไปนี่ได้ไหมเนี่ย
แบ่งขายแปลงละ1 ไร่
ไร่เดียว
แปลงละ1 ไร่หลายไร่ ไปได้ป่ะเนี่ย
บ่ได้
ไม่ได้นะ ได้
ไม่ได้ครับ
ได้แต่ไม่ไป ได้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  นี่ไงป้ายราชธานีก็เอาทิ้งเลย
เกียร์ไม่ถูก ไม่เข้าเกียร์ไม่ถูก
ได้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  ได้ได้
เรามาเฉียวบ้านนี่ เรา รถเรามาเฉียว พวกเรามีปัญหาบ้านนี้บ่อย
เดี๋ยวหักต่อ
ลงช่วง
ไม่ได้เป็นโค้งอ่ะ
โอ้มอเตอร์ไซค์มันชอบนะอย่างนี้เนี่ย มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานั่นชอบมอเตอร์ไซค์
เอี้ยวไปเอี้ยวมา
เป็นที่ริมมูลที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์
กรกฎาแล้วน้ำจะมาไม่มาเดี๋ยวก็รู้ สิ้นเดือนนี้จะรู้ว่าน้ำมาไม่มา นี่ปลาเข้าไปวันที่อะไรวันนี้วันที่7หรือ8 9แล้วเหรอ
นิ่งๆ
โอ้ยป่ายังมีป่าเยอะอยู่ในเมืองไทยเนี่ย ป่าเขียว โอ้ดีเนาะ กว้างพอสมควรไว้ถนนนี้ ใช้ได้
มีเสาออกดอกอีกต่างหาก
ราคาที่ขึ้นแน่ๆเลย มีไฟถนนแล้วด้วย ไม่ได้มาหลายเดือน จะเป็นปีโอ้ โอ้ยกว่าจะไปถึงโรงสีเราหลายเป็นโลเนี่ยกว่าจะไปถึงเป็นโลเนี่ยเนาะ
เนี่ยของเองเยอะแยะ นี่แหละกล่องเล็กๆคือ ของป่า
ไปไม่ได้นะคะไปไม่ได้
ไม่ได้
โอ้ย
ไม่ได้ครับไม่ได้
เดี๋ยวดูลงชมพูเลาะได้หรือเปล่าตรงนี้ไปไม่ได้ค่ะมีปูน
ก็ไม่ได้
ปูนกันอีก
ชมพูรถเล็กได้
ได้
ชอบพ่น
ใช่เคยเบียด เราขวามือนะ
นี่อะไรอินทผลัมหรือเปล่านี่เลย
ปาล์ม
ดูปาล์มดู
เขาก็ตกใจบอกโอ้ยอินทผลัมเยอะเลยก็บอกเจอต้นปาล์มบอก
ปลูกริมทางนี่นะ
เดียวกัน
ไม่แน่ใจ
4 โมง
ไม่ได้แล้วค่ะไม่ได้แล้วค่ะ
ปิดหมดที่ไหนก็ปิดหมด ปิดทางหมดเลยเว้ย โอ้ยถุงข้าว
ยังพ่อใหญ่
ภูเขา โอ้ยังต้องภูเขา
ใช่แต่มีที่นี้ที่หน่อยก็จะปลูกข้าว ที่ปลูกข้าว เพราะท่านตั้งให้ค่ะ
ใช่
จะปลูกข้าวจริงๆจะเจอที่ไหนน้อย
คนโบราณเนี่ยเป็นอย่างหรอกคนโบราณพวกเขาเป็นอย่างเดียว
พวกทุ่งข้าวนาทานพวกนี้มันไม่พ้นจากข้าวจากนา
นาอย่างเดียว
พวกนาพวกข้าวเนี่ยมันไปไหนหรอก
อย่างอื่นเนี่ยบ่เป็น
มันไม่อยู่ในเลือดและวิญญาณ
ไปคิดบัญชีไปคิดเลขผมเป็นดอก
เป็นรายการ
สาธุสาธุ
ดูกันแล้วนะเต็มทาง
มีด่างๆมั้งไหมเนี่ย ฮะ
ยาง
นาโอ้
เอาเลยเอาไปเต็มบ้านเต็มเมืองเลย
เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วหลวงปู่บอก อันนี้จะมาให้สุวรรณนะคะ คอนเทนเนอร์มาจากพุทธรักษา
อ๋อ
ค่ะเปลี่ยนจากตู้เก่าให้ เก่า ที่ย้ายมาจากพุทธรักษา
เมื่อวานเขาถามมาอยู่แล้วไอ้ตู้เขาทำอะไร
เอาไปทำตู้กับข้าว เอาไปทำตู้กับข้าว
นี่ผักบุ้งนี่เยอะแยะนี่มาเก็บเอาทีหลัง
โอ้โหนี่มันต้องปลูกเลย
งามดีมาก
เต็มไปหมดเลยตัดไปเข้าฟันสุกเนี่ยโอ้โห
ไม่อยากเก็บนะแบบนี้ มันแดงนี่มันแบบ
แดงหาย
ลูกแดง
นี่นะอย่างดีกินดีเนี่ย กินดีกว่าผักบุ้งขาวผักบุ้งปลูกอ่ะเนี่ยกินดีกว่าผักบุ้งขาวนะดิ กินขาวกินดีกว่าผักบุ้งจีนเนี่ย
ปุ๋ยมันไหลลงมาเยอะ
ต้องโปรยต้องบอกว่ากลิ่นปุ๋ยด้วยอ้าวอีมอน
แดง
สาธุสาธุ
อาจารย์
เจ้าของสวน
สวยเขียวหน้านอนจริงๆเลยเนี่ยแต่สงสารแดดโอ้ย
สาธุ
สงสารแดดเลยยังไม่อยากนอน
ทุเรียนหมดแล้วโอ้โห
มีเหรอคะ มันบอกว่าเอาอินทผลัมมาวางไว้
เอาแอปเปิลอะไรพวกนี้มาวางไว้ด้วยแล้ว แอปเปิลนะ ไปดูที่เรีย แดนเพลินเชิญพักมันมีคน
โอ้ยลงปฏิโมกข์ครับ
เหรอ
เดี๋ยวก็รอ
ลงรอดูประชุมอยู่เหรอ
เปียกค่ะวันนี้ฝนตกเปียกนะ ฝนตก
โอ้น่ะจุ่มกันอยู่นั่นน่ะ
มีด่านเข้มข้นเปิด
นั่นน่ะจุ่มกันอยู่นั่นน่ะ
โอ้วันนี้
ผู้มากบารมี
ชุมนุมกันเลยกันธรรมดาหาคนยากมีคนทั้งคน มีตั้งเยอะเลยโอ้โห
ต้องหัวไปเป็นไฟ
โอ้เต็มใบเหมือนกัน เสมอกัน
ตอนเย็นเห็นแกว่าแกจะมาบดตีตีแบบที่คืน
แห้ง
พอบดแห้งแล้วฝนมาตกเมื่อคืนนี้ ตกมาเปียกก็เลยนั่นเอง
โอ้โหเล็กหน่อย
เล่นอะไรก็
เดิมทีมันก็เท่านี้ไม่เหรอแล้วก็ขุดลงไป
ใช่ค่ะขุดลงไปแล้วก็อัดดินใหม่ค่ะเพราะมันเป็นทรายอะค่ะ
นั่นน่ะ
นี่แหละ
เจ้าของมรดก
งานของโยธาก็เป็นอย่างนี้ ถ้าไม่ขุดถ้าไม่ถมถ้าไม่ขุดถ้าไม่ถมก็ไม่มีเงินออกมา ถมแล้วก็ขุดขุดแล้วก็ถมถมแล้วขุดเงินก็จ่ายออกมาอยู่เรื่อยแหละ
ขุดคลองให้เป็นถนนแล้วก็ขุดถนนให้เป็นคลอง
เดี๋ยวก็จ่ายเงินจ่ายเยอะเลยไม่งั้นเศรษฐกิจไม่เดิน เงินสะพัด
โอ้ยเขาปิดถนนแล้วนั่นน่ะถนนเข้าไม่ได้แล้ว
คันนี้
นั่นน่ะ ปิดถนนเลยอ่ะ
โอ้โหตั้งตรงเป่งเลย
เจ๊ทักอุ้มเหรอแถวนี้
เดี๋ยว
ติดทางเลย
โอ้โห นักเลงแท้ๆเลยนักเลง นักเลงจริงๆนักเลงจริงคุมซอยเลย ยิ่ง ยิ่งรักนะมันออกทางธรรมชาติทางธรรมชาติยิ่งรักอ่ะ ยิ่งรักนะออกจากทางธรรมชาติ จะไปมีท่า
เรียบร้อยแล้ว นี่วันหลังจอดรถต้อง
เดี๋ยวยึด จอดตรงนี้เดี๋ยวทีหลังยึดรถแล้ว
ล็อกรถเลยนะ
ล็อกล้อมาถ่ายเอา
ล็อกล้อแล้วมาถ่ายเอานะ
นี่ป้องกันถ้าก็ฉีดวัคซีน ไม่อย่าง โอ้ย นึกว่าแจกซองมา ถือลองเรียน
ลอง ถือซอง
ง่ายกำลังมากัน ทยอยมากัน
ประชุมบ่ มากี่โมง รอแป๊บนึง ตัวเล็กๆนะ หัวมาเดี๋ยวมันอยู่แล้ว
อ๋อจากรองเท้า